นะฮะหาดทรายสีขาวๆหาดเฉวงหาดละไมครับหรือหมู่เกาะต่างๆนะฮะเรามีน้ำตกด้วยนะครับน้ำตกหน้าเมืองน้ำตกหินลาดนะครับแล้วก็การรับประทานอาหารที่อร่อยนะไม่ว่าจะเป็นผัดเผ็ดสตอนะครับผมแหมคั่ววายนะฮะแกงส้มนะฮะโอ้อาหารต่างๆมากมายนะครับของฝากขึ้นชื่อข้าวกันละแมนะครับผมแล้วก็ผลิตภัณฑ์จากมะพร้าวนะฮะอย่าลืมมาชมมวยมันที่สนามมวยเพชรบัญชาอำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับเรามีมวยมันเป็นประจำทุกค่ำคืนวันพุธแล้วก็วันเสาร์มีรายการอะไรบ้างนะครับคุณเปิ้ลครับ
ทุกวันพุธนะคะ มีถ่ายทอดสดทางช่องมวยเด็ด เจ็ดแปดเก้า ค่ะ สามทุ่มเป็นตรงสามทุ่มเป็นต้นไปนะคะ YouTube และ Facebook มวยเด็ด เจ็ดแปดเก้า ทุกวันพุธค่ะ ส่วนวันเสาร์เราจะถ่ายทอดสดนะคะ ทาง YouTube และ Facebook ศึกรวมพลคนสมุยสมุยซุปเปอร์ไฟท์นะคะ สามทุ่มตรงเช่นเดียวกันค่ะ อย่าลืมนะคะ ถ้าไม่ได้มาที่สนามมวยที่สมุยก็สามารถดูทาง เอ่อเอ่อขออภัยค่ะ ดูทางเอ่อ YouTube และ Facebook ได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมวยเด็ด เจ็ดแปดเก้า วันพุธ หรือว่าศึกรวมพลคนสมุยวันเสาร์ค่ะ
อ่าเรามาดูบนเวทีกันต่อนะฮะยกแรกครับมาดูชั้นดูเชิงครับมาวัดความหนักแรงของอาวุธนะฮะมาวัดระยะการออกอาวุธกันก่อนนะครับผมยังไม่ผลีผลามครับ นี่ฮะเรียกได้ว่านักมวยระดับเก่ากันทั้งคู่นะครับ ก็ จะแตกต่างกับนักมวยชาวต่างชาตินะฮะหรือนักมวยสายบูนะฮะที่เราเห็นกันมาก่อนหน้านี้ทั้งสี่คู่นะครับมาถึงก็ใส่กันเลยฮะแต่คู่นี้นี่เรียกได้ว่าด้วยความเก่านะครับเพราะฉะนั้นก็คือต้องมา ดูชั้นดูเชิงมาดูความหนักแรงของอาวุธกันก่อนนะฮะ
คู่นี้รีบไม่ได้นะคะ เพราะว่าความเก๋าแค่เสี้ยววินาทีนี่ อาจพลาดได้เลยค่ะ
คุณเอกไมกอนนี่เชียร์ชาติพิชิตนะครับ คุณสุขสวัสดิ์เชียร์ชาติพิชิตเช่นเดียวกันนะครับสวัสดีคุณชาติชายครับ แหมต้องมาดูนะฮะ เอานะครับ เดินเข้าหาครับ ยังไงครับ จารย์เดซ้ายไปก่อนนะจารย์เด ชาติพิชิตเหยียบซ้ายมาครับ อยู่ในระยะที่ออกอาวุธกันถึงเอาพักยก แหมต้องมาดูครับผมจังหวะนี้ ของคุณ คุณสำราญบอกว่าเชียร์ชาติพิชิตนะครับคุณจตุรงค์ก็เชียร์ชาติพิชิตนะฮะ คุณชาติชายก็ชอบชาติพิชิตเช่นเดียวกันครับคุณเซียนบอกว่าชอบจารย์เดนะครับเอาละมีจารย์เดสวนขึ้นมาแล้วหนึ่งเสียงนะฮะ แหมก็ต้องมาดูครับจังหวะนี้ว่าใครจะได้กันไปครับผม
นี่ค่ะ ครูครูโอศักดิ์สมาน เอฟ ซี ชาติพิชิต คุณโกต้อม จานเดสุดใจครับ คุณวัชระทองนิ่มชาติพิชิตค่ะ คุณหนูจินบอกสู้สู้นุ้ย แต่ว่าสู้สู้นี่ไม่รู้ว่าแกสู้สู้ฝั่งไหนนะคะ คุณหนูจินบอกมาได้เลยนะคะ เชียร์คนไหน คุณพราวนะคะ สู้สู้แรงเชียร์แรงใจเลยค่ะ อ่ะ มาว่ากันต่อที่บนเวทีค่ะ
อ่านะครับคุณชาติชายนี่บอกว่าชอบชาติพิชิตฮะคนบ้านเดียวกันนะครับโอเคครับ มาดูกันต่อครับ ซ้ายครับซ้ายทักทายนิดนึงฮะทางด้านของจารย์เดย์
อ่า
ชาติพิชิตเข้าหาครับจารย์เดย์ครับซ้ายไม่ถึงครับจารย์เดย์หมัดขวาลำตัวครับ ประสานแข้งเมื่อสักครู่ เดินเข้าหาครับ ยังไงครับอยู่ในระยะที่จะออกอาวุธได้ฮะถีบขวาหน้าไปก่อนครับจารย์เดย์
นี่ขอนอกเรื่องนิดนึงนะคะที่พี่หนุ่ยไดโนโพสต์ว่าวันฉลองอะค่ะที่จะต่อยกับพี่ชาติพิชิตอะค่ะ พี่ชาติพิชิตบอกว่าวันฉลองพร้อมเมื่อไหร่พี่ชาติพิชิตเตรียมตัวรอตลอดเวลา standby รอตลอดเวลาค่ะ นี่ค่ะ ส่งข้อความนี้ไปถึงวันฉลองด้วยนะคะพี่ชาติพิชิตบอกค่ะ
ก็ต้องมาดูกันนะครับเรียกได้ว่าชาติพิชิตนี่มีรายการตลอดนะฮะถึงแม้ช่วงไม่มีรายการชาติพิชิตก็เขาก็มีสอนนะครับสอนมวยนะครับเพราะว่ามียิมค่ายมวยนั่นเองเพราะฉะนั้นก็เลยรักษาความฟิตเอาไว้อยู่เสมอนะครับ ก็ต้องมาดูว่าทางด้านของวันฉลองนี่จะพร้อมเมื่อไหร่นะฮะ แหมถ้าพร้อมนี่ก็ได้มันแน่นอนครับมาดูบนเวทีกันต่อครับผมช่วงปลายของยกที่สองครับ ยับขวามาเจอซ้ายไปแล้วตามด้วยเข่าครับ มีออกอาวุธเป็นชุดฮะอาถีบขวาหน้าไปก่อนครับจารย์เดย์ หาช่องหาจังหวะเข้าหาครับยังไงครับ
จะ
ยังไม่ออกฮะ ไม่ไม่ชัดเจนไม่ถนัดก็ยังไม่ออกครับ ซ้ายไปก่อนครับจารย์เดย์ เดินเข้าหาครับชาติพิชิตขวาครับโดนเกี่ยวไว้แล้วตามด้วยหมัดขวาหมัดขวาครับ นี่พยายามจะเกี่ยวล้มลงโอ้ยโดนสะกิดไปนิดนึงฮะไม่เป็นไรครับ แม่ก่อนโดนสะกิดก็โดนไปหลายหมัดเหมือนกันฮะ เดินเข้าหาครับ ขยับขยับเข้ามา สายนี้ไม่ถึงครับจารย์เดย์ เดินเข้าหาครับ เข้าไปครับรับไปก่อนนะตามด้วยเข่าขวาครับชาติพิชิต จารย์เดย์พยายามจะสลัดออกมาครับเข่าขวาชาติพิชิต จารย์เดย์พยายามจะสลัดออกเอาผลักออกมาเอาพักก่อน เอ็มบอกว่าชอบจารย์เดย์ชิ้นเดียวกันนะฮะ คุณสุขสวัสดิ์บอกว่าชาติชอบชาติพิชิตครับรุ่นเดียวกันคุณบุญเลิศบอกว่าผู้บรรยายหญิงเสียงเพราะมากครับนะขอบคุณแทนน้องเปิ้ลนะครับ
ขอบคุณค่ะ
คุณมาดูช่องทาง YouTube ครับคุณสุธีบอกว่าเชียร์อาจารย์เดย์เด็กใต้ใจเกินร้อยเชียร์ชาติพิชิตครับคุณบุญกว้างบอกว่าอาจารย์ชาติพิชิตหวานเจี๊ยบนะฮะเอาเรามาดูกันว่าจะยังไงครับในยกนี้ครับ
เอาละค่ะคุณหนูจิ้นจอมพลเชียร์พี่ชาติพิชิตนะคะ คุณโกดอมเพชรอ้อบอกว่าเพชรจากดาวชนะน็อกไปแล้วนะคะ คุณกิติศักดิ์บอกชาติพิชิตค่ะ เอาละค่ะอาจารย์มาฟังประวัติคร่าวๆเบาๆนะคะอาจารย์เดนี่ห้าขวบเริ่มต่อยมวยนะคะเห็นเพื่อนต่อยแล้วอยากต่อยบ้างค่ะเพื่อนชวนมาเป็นเทรนเนอร์ที่สมุยนะคะตอนนี้นอกจากต่อยมวย ส่วนทางด้านชาติพิชิตนี่แกต่อยมวยตั้งแต่แปดขวบนะคะใกล้บ้านมีค่ายมวยเลยอยากจะมาต่อยค่ะ ตอนนี้แกมาเปิดค่ายที่สมุยนะคะห้าปีแล้วจากการชักชวนของพี่สาวค่ะ นอกจากต่อยมวยไทยแล้วแกยังเคยต่อยสากลสมัครเล่นกีฬากองทัพนะคะแข่งขันภายในกองทัพต่อยให้ผู้พันวิทย์ค่ะประมาณ สองถึงสาม ปีและก็แกเคยได้เหรียญเงินในกีฬากองทัพอันนี้แหละค่ะโค้ชเช
เอาละครับขอบคุณประวัติคร่าวๆจากโค้ชเปิ้ลนะฮะมันดูกันต่อที่กลางเวทีนะครับผมจังหวะนี้ซ้ายมาครับเตะซ้ายมาจารย์เดย์ ชาติพิชิตเดินเข้าหาครับ เข้ามาแล้ววงในครับเข่าขวาครับชาติพิชิตเข่าขวาชาติพิชิตเข่าขวาขึ้นไปครับจารย์เดย์เข่าขวาชาติพิชิตเข่าขวาชาติพิชิตพยายามเข่าขึ้นมาจารย์เดย์เข่าชาติพิชิตแม่เหมือนเหมือนวงในนี่ชาติพิชิตจะได้เปรียบกว่านะครับผม เอาแล้วมาว่ากันต่อที่กลางเวทีครับ
เอาละค่ะนี่ยกที่สามก็เดือดขึ้นกว่าเดิมอีกค่ะ ทางด้านอาจารย์เดนี่เมื่อกี้ตอนที่ไปสัมภาษณ์รู้สึกว่าแกบอกเปิ้ลมาว่าไฟนี้แกรู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากนะคะที่ได้ต่อยมวยกับระดับยอดมวยอย่างพี่ชาติพิชิตชาติพิชิตมวยไทยค่ะ นี่ค่ะอยู่บนเวทีนี่ทั้งคู่ให้เกียรติขออภัยค่ะอยู่ล่างเวทีนี้ทั้งคู่ให้เกียรติกันอย่างมากนะคะแต่อยู่บนเวทีนี้ใส่เต็มจัดเต็มกันเลยค่ะ
เอาละฮะจังหวะยังไม่แน่ไม่เข้าครับแข้งซ้ายมาแล้วจับไปได้ครับแล้วคืนไปฮะ ขวาโต้มาเหมือนกันครับผมแหม โต้เถียงกันตลอดเวลาครับไม่ปล่อยให้โดนอยู่ฝ่ายเดียวผมจะถีบขวาไปก่อนครับจารย์เดย์ ขยับเข้าหาครับ แข้งซ้ายครับจับไว้ได้ครับแล้วแข้งซ้ายขึ้นไปครับแล้วจับไปเข่าครับแล้วก็เข่ามาแล้วแปรพลิกเหลี่ยมลงเอาก็ดึงลงไปเหมือนกันนะแหม ไม่ลงคนเดียวฮะต้องพากันลงไปทางโค้ครับผมจังหวะนี้ เอาละครับเดินเข้ามายังไงครับ สลัดเอามาสลัดเอามาก่อนนะผมจังหวะนี้ จารย์เดย์เข้ามาครับแข้งซ้ายเกี่ยวไว้ครับชาติพิชิตเข้าไปฮะยังไงครับแหมไม่ไม่ถนัดฮะ นะครับผมจังหวะนี้คุณไซแอนบอกว่าเชียร์จารย์เดย์จากอุบลครับคุณประเสริฐนะครับ บอกว่าวันฉลองไม่น่าจะไหวนะ <laughs> อ่ะเรามาดูบนเวทีกันต่อผมจังหวะนี้
สวัสดีคุณเหมียวบ้านขามใหญ่นะคะนี่แฟนคลับสนามมวยเพชรบัญชาเช่นเดียวกันค่ะวันนี้ไม่เข้ามาดูมวยในสนามแล้วคะนี่วันนี้ คุณเหมียว เอาละค่ะ มาว่ากันต่อที่บนเวทีนะคะนี่แข้งยาวๆไปค่ะจากจานเด จานเดนี่เคยใช้ชื่อคัมแบ็กยอดยุทธมวยไทยนะคะ อ่ะ แหลกวงในกันเดือดแล้วค่ะตอนนี้ โอ้โห ชาติพิชิตโชว์สายตาอีกแล้วค่ะลูกหวาดเสียวอ่ะคืนมาก็คืนไปค่ะแข้งยาวๆของทั้งคู่
อ่าครับเดินเข้ามาครับหมัดซ้ายครับจารย์เดย์ชาติพิชิตครับชวนทะเลาะวงในเข่าครับ พยายามจะพลิกครับจารย์เดย์แต่พลิกไม่ได้เข่าไปก่อนฮะชาติพิชิตเข่าครับชาติพิชิตครับ แหมจารย์เดย์นี่พยายามเข่าแต่ไม่ถนัดนะฮะ เหมือนในวงในนี่ชาติพิชิตนี่จะได้เปรียบกว่าเล็กน้อยนะครับหมัดขวาลำตัวครับจารย์เดย์เข่าขวาไปครับชาติพิชิตชวนทะลวงในครับเข่าขวาชาติพิชิตเข่าขวามาจารย์เดย์เข่าซ้ายชาติพิชิตครับแล้วสลัดออกมา แข้งขวาครับจารย์เดย์ โอ้หมัดขวาครับจารย์เดย์ครับหมัดขวาเมื่อสักครู่เข้าเป้าเหมือนกันนะฮะ มาวงในแลกเข่ากันเหมือนเดิมครับดวลเข่าดวลเดือดครับผมจังหวะนี้ ยังไงครับ เข่ามาเข่าไป แล้วพยายามเพลิกเอาไม่ลง เอาว่ากันใหม่ครับ
เปิ้ลนี่ยังชอบหน้าจารย์เดเลยนะคะหน้าตาแกดูกวนๆดีโอ้โหหักล้มกันไปทั้งคู่ค่ะ สีหน้าสีตาดูดูดูกล้องจับไปเห็นไหมคะหน้าตาแกดูกวนดีจังเลย
เอาเรามาดูกันต่อนะหมัดขวาครับเอาเขาขึ้นไป วงในครับแหมวงในไม่ออกอะไรกรรมการต้องแยกก่อนนะฮะ คุณสุกัญญาบอกว่าเชียร์น้ำเงินครับคุณแก้วสำโรงเชียร์น้ำเงินคุณสุจินดาเชียร์ทางด้านเพื่อนเดย์ฮะจานเดย์ครับในช่องทางของ Facebook นะฮะ เอาละครับมาครับเขาครับเขาขึ้นไป ยังไงครับพยายามพลิกออกมาครับพลิกไม่ได้ฮะ จะกดลงไปกดไม่ลงครับแล้วตามด้วยเข่าซ้ายเข่าซ้ายครับจานเดย์ กรรมการแยกออกมาก่อนผมจังหวะนี้ ช่วงปลายของยกที่สี่ครับ เดินออกมาที่กลางเวที จะเข้ามาครับแหมโดนหมัดซ้ายนะฮะเอาแข้งขวาคืน ยังไงครับหมัดหนึ่งสองครับ เขาครับ เขาคืนเขาไป เขาให้มาเขากลับไปเหมือนกันเอายังไงฮะ หมัดมาเอาหมัดคืนไปเอา หมัดมาหมัดโต้ไปเอา ยังไงอย่าเพิ่งหยุดอย่าเพิ่งหยุดต่อเนื่องเอาเข้าไป ช่วงปลายของยกครับแหม่ดวลเข่าแข้งมาก่อน ว่ากันไปที่กลางเวทีครับผมจังหวะนี้ อ่าหมดยกพัก คู่แรกที่ที่เลยยกสามมาและเป็นคู่แรกที่มาจนถึงยกสุดท้ายครับเอาต้องมาดูฮะว่า จะไปในทางไหนครับผมจังหวะนี้
โอ้เกือบร่วงไปเหมือนกันค่ะเตะตัดล่างจากจารย์เดค่ะแต่ก็เอาชาติพิชิตไม่ลง นี่แหละค่ะมันเก๋าเก๋าเจอเก๋าก็จะเป็นเช่นนี้แหละค่ะ โอ้โหกระโดดสลับขาทีบเลยพี่ชาติพิชิตก็ผายมือไม่เป็นอะไรไอ้น้อง
เอาละครับเดินเข้าหาครับแข้งซ้ายครับจานเดชาพิชิตขยับออกมา พยายามหาช่องในจังหวะเข้าหาครับเอาถีบซ้ายหน้าดักไว้แล้วแหมโดนจับเกี่ยวเหลี่ยมลงไปแบบนี้ครับ เอาละครับแหมจังหวะมันพลาดกันได้ฮะก็ได้เขินไปครับผมจังหวะนี้ จานเดเดินเข้าหา
นี่ค่ะคุณเจ สมานมวยไทยบอกว่าแดงสวัสดีน้องต้นอภิสิทธิ์นะคะสวัสดีคุณหนูจินนีเชียร์ชาติพิชิตค่ะ คุณท่าสาราเกียรติไพศาลบอกว่ายอดมวยผู้พันวิทย์ของวันเผด็จชาติพิชิตคนนี้เลยค่ะ
โอ้โหนะครับขอบคุณข้อมูลครับเดินเข้าหาครับ เข่าขวาครับจานเดชาพิชิตครับเข่าขวาขึ้นไป แหมยกมือยังมีความมั่นใจนะครับ มั่นใจทั้งคู่นะผมจังหวะนี้เอาละอยู่ที่ว่ากรรมการจะมองไปทางไหนนะฮะ อยู่ที่ตอนนี้ผู้ชมชอบใครครับผู้ชมคิดว่าใครจะได้ครับผมพิมพ์กันเข้ามาได้เลยฮะคิดว่าจารย์เดย์ได้ก็พิมพ์เข้ามาเลยจารย์เดย์ก็ได้แดงก็ได้คิดว่าทางชาติพิชิตได้ก็พิมพ์ชาติพิชิตหรือน้ำเงินนะครับ มั่นใจทั้งคู่นะฮะ โคคีซูซีครับ เอาเดินเข้าหาครับ ขวาครับแล้วตามด้วยแข้งซ้ายครับแล้วคืนไปเหมือนกันครับผม เข้ามาเอาเขาคืน ให้มาก็โต้กลับตลอดนะฮะ เอาละครับเสียงของปีกลองเสียงรัวเพื่อส่งสัญญาณที่จะบอกว่าใกล้จะหมด ยกสุดท้ายนะครับของคู่เอกคู่สุดท้ายในการถ่ายทอดสดของค่ำคืนนี้ครับ
โอ้โห ทั้งคู่ต่างมั่นใจนะคะ นี่ค่ะ โบกไม้โบกมือนะคะ ยกมือแสดงว่าจะได้รับชัยชนะกันไปค่ะ แต่โบกทั้งคู่นี่ไม่รู้ผลจะเป็นยังไงต้องรอดูกรรมการอีกทีหนึ่งค่ะ เหลืออีกประมาณ สามสิบ วินาทีเศษๆนะคะ โอ้โห เรียกเสียงตบมือในสนามได้ดังก้องเลยค่ะคู่นี้ เป็นคู่แรกที่เดินทางมาถึงยกที่ห้านะคะ คุณอิทธิพล เจริญสุขบอกว่าเสมอค่ะคู่นี้อ่าเดี๋ยวมารอดูกันว่าคุณอิทธิพลจะทายถูกหรือเปล่า คุณเกณฑ์บอกว่าแดงครับ คุณหัสนัยบอกว่าแดงวิน คุณเจบอกว่าจานเด
End of final round.
นี่ค่ะ จบยกที่ห้าไปแล้วค่ะคู่นี้ เอาละค่ะ เดี๋ยวรอโค้ชเชประกาศบนเวทีอย่างเป็นทางการค่ะ ใครเป็นผู้ชนะ โอ้โห มาลุ้นไปด้วยกัน
And the winner is Red Corner, จารย์เดย์
ก็เป็นรุ่นน้องนะคะที่สามารถเฉือนชนะรุ่นพี่ไปอย่างสนุกค่ะ จารย์เด